ดีจ้า กลับมาพบกับช่อง Story Day เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเก็บบักเลนจ้ะพี่น้อง นี่ เก็บบักเลนกัน หรือมะเขือเทศเนาะจ้ะ นี่มะเขือเทศสีเหลืองจ้ะ เชอร์รี่สีเหลืองเนาะจ้ะเนาะ กินสดๆ เลยก็ได้จ้ะ เด้อ เนี่ย พุ่มมันสูงสูงพี่น้อง เก็บได้ขายหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ สูง สูงท่วมหัว แล้วที่นี่มันก็ล้มนะจ๊ะเนาะ มันก็ล้ม ตอนนี้มันอยู่ตามพื้นแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างนะจ๊ะเนาะ เก็บไปมันเบิดกัน เดี๋ยวเราก็สิเอาไปออกไปขายจ้ะ เบิ่งเด้อ มื้อนี้มันสิได้จักโลเนาะจ๊ะเนาะ มะเขือเทศเชอร์รี่สีเหลืองจ้ะ แซ่บตัวนี้ บ่เละจ้ะทุกคนจ้ะ มันไม่เหลือ เอ้ย มันไม่เละเนาะจ้ะเนาะ นี่ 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 ปลอดสารพิษจ้ะ ปลอดสารพิษอีหลี แมงก็มีจ้ะ นี่ ใครที่ชอบเกี่ยวกับการเกษตรก็ฝากกดใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดใจกดติดตามให้ช่อง Story Day ของเราด้วยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิเอาเกี่ยวกับการเกษตรมาให้เบิ่งนี่จ้ะ ตอนนี้เฮาได้ส่ำนี้แล้วจ้ะ นี่ต้นพริกเรา พี่น้อง เราใช้กล้องหน้าจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เอาไมค์มา มันไม่สามารถกลับกล้องหลังได้เนาะจ้ะ คันกล้องหลังก็กล้องหลังเลยจ้ะ แต่ขี้คร้านเปลี่ยนเนาะจ้ะ ก็ใส่กล้องหน้ารถ เนี่ย เฮาก็เก็บอันใดอยู่ในพุ่มต่ำๆ เฮาก็มุดไปเอาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ทยอยสุกหลายอยู่ เนี่ย มันนี่เนาะ มันเลียพื้นเลียดิน เบิ่งเด้อ มื้อนี้มันสิได้จักโลจ้ะ มะเขือเทศบ้านเราจะได้กี่โลเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ทยอยเก็บ เก็บมื้อละโล 2 โลจ้ะ แล้วแต่ว่าเพิ่นสุกหลายสุกหน่อยนะจ๊ะเนาะ ได้ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศยำจ้ะ มะเขือเทศยำ มันจะออกเน่ากว่าไอ้เชอร์รี่เด้อจ้ะ แมงเพิ่นสิมักกว่าจ้ะ แมงเขาจะชอบมากกว่า อันนี้เฮาก็เก็บไปได้ละ จืดกว่านี้เฮาก็สามารถเก็บไปได้จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปบ่ม มันก็จะสุก มันจะไม่เป็นแมงนะจ๊ะเนาะ คันเฮาเก็บไปเร็ว มันก็จะบ่เป็นแมง บางทีเฮาให้มันสุกคาต้นมันเป็นแมงเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เบิ่ง เห็นบ่จ๊ะ นี่ละ มามุดมุดมุดอยู่นี่ละจ้ะ เนี่ย มันล้มลงมาละจ้ะ นี่ก็จะเป็นสีเหลืองนะจ๊ะเนาะ ได้ขึ้น หลายขึ้นเรื่อยๆ อยู่จ้ะ ไป สิพาไปเบิ่ง จะพาไปดูด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นต้นหญ้าจ้ะ ยังบ่ทันได้ดายหญ้าให้เพิ่นเบิดก่อนจ้ะ ถึงจะดายหญ้าไว้ นะครับ พี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะ มะเขือเทศยำนะจ๊ะเนี่ย อันนี้ มะเขือเทศยำ นี่จ้ะ เดี๋ยวก็จะไปล้างก่อนส่งลูกค้า อันนี้มัน นี่ ปลอดสารพิษอีหลีจ้ะ ไม่ได้ฉีดยา ตามธรรมชาติเลยจ้ะเนี่ย จ้ะ ก็ได้ น่าจะได้อยู่ ประมาณสัก 2 โลละมื้อนี้ แล้วก็ไปขายจ้ะ โลละ 20 บาทจ้ะ แม่ใบหม่อนขายนะ เพราะว่าช่วงนี้มะเขือเทศมันหลาย แต่ส่วนมากคนจะซื้อมะเขือเทศของเฮามากกว่าจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ เนี่ย น้อง เห็นปะ จะเป็นพวงเลยจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ มื้อวานนี่เฮาบ่ได้เก็บ เฮาเก็บมื้อก่อนนั่น แล้วก็เสียไปคละกันกับสีแดงๆ จ้ะ เก็บไว้ที่บ้านก็ยังมีนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาต้องเอาไปบ่ม อันใดสุกเฮาก็ต้องเอาไปบ่มไว้ก่อนจ้ะ มาก้มก่อน มันแอบอยู่ในพุ่มนี่แหละจ้ะ สีเหลืองเฮาก็จะเก็บ นี่แหละจ้ะ นี่ หน่วยใหญ่ อันนี้ก็เดี๋ยวมันก็จะเหลืองจ้ะ มันจะแดงจ้ะ เพราะว่ามันมีสีออกข้างตูดแล้ว เฮาก็เก็บได้เลยจ้ะ เดี๋ยวบ่งั้นมันจะเน่า แมงเมืองนี้มันจะกัดจ้ะ นี่เบิ่งดิ เฮาก็เคลียร์ตามจังซี่ละจ้ะ นี่ แล้วทีนี้เฮาจะพามาเก็บอันสีเหลืองนะจ๊ะ ก็อ้อมขึ้นมาสิแหละ เห็นบ่จ๊ะ นี่ก็จะเป็นสีเหลืองนะจ๊ะเนาะ นี่ก็จะเป็นสีเหลืองจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ จนกว่ามันเบิดพุ้นละจ้ะ เฮาก็จะเอาไปชั่งใส่ถุงละโลละโลขายจ้ะ ขายดีอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาเพิ่นมักปลูกผักปลอดสารพิษเนาะ กันเด้อจ้ะ ฝากติดตามช่อง Story Day ของเราด้วยนะจ๊ะ นี่เด้อจ้ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายเนาะจ้ะเนาะ